โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม DarkHunterDead อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้คุณก็มาอยู่กับเกมMega Man ภาค 3 นะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วก็เรามาเจอบอสปริศนาทั้ง 4 ตัวนะฮะ ซึ่งด่านมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ก็ ด่านแถวนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ฮะ ก็เริ่มจากด่านแรกก่อนเลยครับ จาก ด่านของด่านเดิมจาก จากด่านเดิมเป็นด่านของสปาร์คแมนนะฮะ โอเค ลืมไปมันชาร์จไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ นึกว่าจะเล่นแบบชาร์จได้สิ ลงมาสิไอ้หนูลงมาไอ้หนู เจ็บ ก็สังเกตนะมันก็จะ มีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะ เช่นตรงนี้มันจะสูงขึ้นแล้วก็ มันก็มีรอยหักรอยปลักหักพังนิดหน่อยนะฮะ เราจะยิงมันยังไงเนี่ย เจ็บ ดาวกระจายใช้ได้หรือเปล่าโอ้ใช้ได้นะฮะ มาต่อกัน โอ้โห สังเกตนะมันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะฮะ ก็มันเริ่มมีฟันเฟืองอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ แรกๆไม่มีเลยนะฮะ ถ้า จาก มันจะยากไปไหนเนี่ย เสร็จ <laughs> ฟันเฟืองฟันเฟือง เอ๊ะ โอ้โห ยิงกระโดดยิงสไลด์ต่อ บอลแล้ว นี่ทำไมมันเร็วจังวะ อย่าประมาทนะ กูว่าแล้วไง กงจักรที่มันแพ้ โอ้นั่นไงนั่นไง เดาถูกซะด้วย ปล่อยใกล้ๆฮะ นี่ อีสัตว์ เซ็ตเด้ จะหลบเก่งไปไหน อืม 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 อือ <laughs> หรือขีดเดียว <laughs> โอ้ ก็ดีกว่าไม่ให้นะฮะ โอ้โห เจ็บตับเลยแบบนี้ โอ้โห กูอยากร้องไห้ ก็ขอสคริปต์ไปที่เดิมแล้วกันนะฮะ โอเค โอเคฮะ ก็กลับมาอยู่กับกันที่เดิมแล้วนะฮะ เฮ้ย เหนื่อย ก็เมื่อกี้ผมก็รับอัพตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ต้องหลบ แบบ The Matrix ลงมายาวเลยนะ โอ้โห มีน็อตด้วย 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 อ้าว เมื่อกี้มีเหมือนมีไฟฟ้าอยู่ตรงหน้า แล้วมันก็หายไปนะฮะ โอเค มันก็ดีแล้ว โอเค เรามีสูตรกันแล้วนะฮะ <laughs> สูตรมันโคตรง่ายเลยวะ เรื่องนี้ใช้แต่แรกละ เรื่องนี้ทำเป็นตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ ใช้ได้ผลนะ ใช้ได้ผลนะ ใช้ได้ผล <laughs> เดี๋ยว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  นี่ ผมไม่ได้โกงนะ บอกไว้ก่อน หล่น เจ็บ เจ็บ <laughs> ที่เดิม โอ้โห โอเค ตัดฉากมาละ ค่อยๆไป มีน็อต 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 น็อต จงหายไป จงหาย นั่นไง หายไปแล้ว <laughs> รำคาญมาน็อตเนี่ย อี รำคาญ หายไปแล้ว มันจะอะไรกันนะกันนะ กำ หายไปก็หายไปเถอะ โอเค หายไปแล้ว เสียอารมณ์ชิบหายเลย โอ้โห ยิงอีกรอบแล้วกัน เพื่อความชัวร์โอ้โห เกือบไป บอลแล้ว <laughs> มา โอ้โห ไอตัวนี้มันจากภาคที่2นี่มันใช้มุมแมลง มันน่าจะแพ้เลเซอร์หรือเปล่า โอ้ยใช่ซะด้วย เต็มเต็มไวๆไม่โดน เฮ้ย กำ มุมแมลงมันก็ยิงแรงแรงนะฮะ เราต้องยิงแบบไม่ให้มันกระเด้งกระเด้งกระดอนฮะยิงแบบให้โดนดัดเดียวฮะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะฮะแล้วก็ไหนเราจะหลบอีกนะฮะ ไม่โดนอีก ชิบหาย เต็ม มัน ไม่โดนอีก แล้ว เอ้ยมันจะสโลว์ทำไมวะ เฮ้ย เหม็นเหงื่อตัวเองวะ ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวร้อนๆหนาวๆฮะก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามารักษาสุขภาพแล้ว เอนเดอร์ไม่ได้เต็มเต็ม แล้วก็ใจอัด ใช้ได้ผล แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ตายอีกแล้ว โอ้โห โอเคผมขอสคริปต์ไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะฮะ นะ นะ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  โอเคครับมากันละ ร้อน โอ้ย ขอให้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ ไม่อยากเสียเวลานะน้องเอ้ย มันร้อน คนไทยชิบหายคนไทยไม่เกี่ยวกับคนไทย คนไทย ไม่ได้ใจดีหน้าร้อนนะบอกให้ มันจะ โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้น มันชาร์จยิงไม่ได้ว่ะถ้าชาร์จยิงได้นี่ มันจะหอมหวานมากเลย จู่ๆก็หันปืนผิดข้างเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มันจะตายก็ตายง่ายๆจะไม่ตายก็ไม่ตายเลยนะ แต่มันร้อนนะ โอ้ย โอ้ยไม่ไหว ประเทศไทยนี่อยู่ยากจังเลย ตอนนี้เราก็มีศูนย์อัพนะฮะ โอ้ยร้อน ไม่ไหววะ เป็นกลางคืนอีกนะฮะ เปลี่ยนฉากนิดหน่อยนะฮะ มันชอบหล่นตอนที่เราไม่ต้องการนะฮะ มีโหมีน้ำด้วย โอ้โห ด่านนี้ประมาทไม่ได้นะรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนี่ยโอ้โห ไหนบอกจะโดดดีๆ มี4อัน เดี๋ยว โผล่มา เจ็บ <laughs> โอ้โห อัพเสียบ ไปอยู่ข้างบน โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดยอดปิ้ง นี่ต้องใช้เจ็ตเอ้ยต้องใช้หมากระโดดต้องเยอะนะฮะ คุ้มว่ะ <laughs> ยังกับพระเอกยังกับพระเอก สุดยอด แต่ใช้ หมาเยอะไปหน่อยนะฮะ ก็ธรรมดานะเป็นผู้ช่วยของเราเราต้องใช้นะ <coughs> อย่า ยายรักไก่แล้วทำไมทีแบบนี้มันหล่นเยอะจังเลยวะโอเคตอนนี้เราก็มี2อัพเหมือนเดิมละ โอเคโอเคมามามา โอ้โห พัดลม พัดลมลมแพ้อะไรช่วยกันคิดหน่อยกะกำเล่นคนเดียว ลมน่าจะแพ้ ลูกข่างหรือเปล่าวะ ไม่เข้าอะไรเลยสักอย่าง รู้แล้ว รู้แล้วโว้ย แพ้ธาตุอะไร รู้แล้วโว้ย ไม่เป็นไรเรารู้ธาตุแพ้มันละ เราก็มีถังอีกหนึ่งถังเนี่ยแต่มันมาตายตรง <laughs> มันเริ่มใหม่ตรงนี้เลยเหรอ ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ต้อง สคริปต์สักเล็กน้อยละ โอ้โห โอเคนะสคริปต์นะ โอเค โอเคก็กลับมาที่เดิมละ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ไหวไม่ไหว พัดลมเหม็นพัดลมเหม็นใช่ไหมเจอไฟฟ้าปิกาจูสักหน่อย มา ปิกาปิกา ปิกา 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 ปิกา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  ปิกาจูเลยนะฮะ ช็อตแบบไฟฟ้า แสนโวลต์ อ๋อให้ตัวนี้แล้วกันนะฮะ ได้ใช้ชัวร์ ใช้มันให้เป็น อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไม่นะ เกือบไป อย่างน้อยมาก็นายก็น่าจะโผล่มาด้านนี้สักหน่อยโอเค อืม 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 แมลงปอทับดอกจำปาสุดยอด ไม่สุดยอดแล้วจะหมดแล้ว อืมอืม ชิดเด้ โอ้โห ดูพวกมันทำร้ายผมครับ อืม โอ้โห จะอะไรก็ได้ อืมใช่ว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างเราเสมอไปนะฮะ อืม อืมเราต้องยิงไปเรื่อยๆนะเผื่อมันจะตก แต่มันไม่มีอ้า โอ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ไม่น่าเก็บก่อนเลยนะฮะ จะหมดแล้ว2 1โอ้ โอเคเริ่มใหม่ก็ได้วะ ขอสคริปต์ไปเอ้ยขอตัดไปตรงนั้นเลยเอื้อ หลบได้หลบหลบไม่ใช่สิหลบไม่ใช่หลบขอตัดไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ โอเคครับเราก็มากลับมาอยู่กันที่เดิมฮะฉะนั้นตายก่อนดีกว่าเลือดเหลือน้อยฮะคงไม่ไหว เหงื่อจะท่วมตัวอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหโคตรร้อนเลย พระเจ้ากำเพอนะ ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่2ตัวนะกับ2ถังอี2ถังนะฮะ ก็ไปเก็บกันที่เดิมมานะฮะ เฮ้ยร้อนว่ะวันนี้ ลุยกันนะตอนนี้ ขี่เจ็ตลุยกัน เอ้ย หลบ หลบแบบ ธรรมดา หลบแบบใช้เจ็ต แล้วก็ต้องก้มเก็บ ให้ผ่านรวดเดียวจบไม่งั้น ไม่รอด เหลือไว้สักอันเหลือไว้สักอันก็ดีฮะเผื่อไงเผื่อใจเอาไว้ก่อนเธอมันไม่สายเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เก็บไว้นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บไว้ใช้ตัวนี้มาเก็บ โอเคไปต่อ เต็ม โอเค โอ้ย ลุ้นฉี่แตกเลยนะฮะ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ กันไว้ดีกว่าแก้นะจ๊ะ แถวนี้มันกระพริบทำไมวะ รีบๆขึ้นรีบๆขึ้น โอ้โหมีมินิบอสอีก แล้วมันให้ยิงอะไรตรงไหนเนี่ย อ้าย มันให้ยิงอะไรตรงไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นมินิบอสนะฮะ อ้ายไม่เคยเจอโว้ย มันให้ยิงอะไรตรงไหน อ๋อหมวกรูปกากบาทนั่นเอง อืม เจ็บ เจ็บเจ็บ โอ้โห มาได้ประมาณมีเฮลิคอปเตอร์มีเฮลิคอปเตอร์ ยิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อน ยิง มันบินมาแล้ว จะตาย จนได้ โอ้โห มึงฆ่ากูเถอะ โอ้โหมึงฆ่ากูเถอะ เออ โอเคขอไปตรงนั้นครับขอสคริปต์ไปตรงนั้นแล้วกันนะครับ โอ้ ก็ยังไงเดียมัน <laughs> ไปไม่ถึงฝั่งนะฮะ เออ นี่กูต้องทำแบบนี้กี่รอบวะเนี่ย อืม งูไม่เข้าอีก อืม โอเคฮะ ต้องเล่นใหม่อีกรอบนะฮะ ถึงจะผ่านนะครับ โอเครอบนี้เล่นดีๆละ โอเค <laughs> ก็กลับมากันมาอยู่ที่เดิมแล้วนะฮะ มันแค้นฝังใจนะฮะฝังใจมากเลยนะฮะ กับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย จะอะไรกับอะไรกันนะกันนะ โอเคก็ขอไปตรงนั้นเลยนะฮะแล้วกันนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับกันมาอยู่ที่เดิมนะฮะ เมื่อกี้มันกี่ตัวที่ไล่ผมวะ อาปากอาปาก ไล่ดีนะ มัน อืม อืม อืมอืม โอ้โห ให้เก็ตก่อนนะฮะเผื่อมันอาจจะมีอีกรอบนะฮะผม ขอบอกเลยไม่ไหวเลยนะฮะ HP HP โอ้โห สุดยอด ความอดทนของผมว่าสุดยอดเลยนะฮะ ระเบิดเหรอระเบิดนี่คราวที่แล้วมันแพ้จำพวก ลม ก็น่าจะเป็น หรือเปล่าวะ ไม่ใช่วะ หรือลูกข่าง อุ้ยลูกข่างฮะ ลูกข่างอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมเป็นอะไรกับลูกข่างวะเนี่ย ไม่เป็นไรถังอีมี3ถังนะ โอเค ถังอีมี3ถังเว้ย เดี๋ยวก็ <laughs> ผมมีแผนละ เอ๊ะ ไงต่อไงต่อ ดาวกระจายช่วยได้ ถังอีก่อนนะ ตอนนี้อย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่มีธาตุแพ้แล้ว หลบเก่งจังวะ เหลืออีกตั้ง2ด่านนะก็ โอ้โหก็เอาไว้กันแค่นี้ดีกว่านะฮะก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะฮะ จะพูดทำไม2รอบนะฮะโอเค ก็ขอลาไปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Remember。